จกวิเศษเอ๋ยใครงามเลิศในปัตตภี อุ๊ย คุณครูหยงนี่เอง ดีใจจังเลยเป็นคนที่งามเป็นคนที่สวย เด็กๆคุณครูหยงสวยไหมคะ เมื่อกี้คุณครูหยงไปส่องกระจกมาใช่ไหมคะเด็กๆเห็นใครในกระจกคะเห็นครูหยงใช่ไหมคะอืมดูสิคะกระจกนั้นวิเศษจังเลยค่ะพอส่องอะไรก็จะเห็นเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะวันนี้นะคะคุณครูหยงจะพาเด็กๆไปทำการทดลองสนุกๆค่ะการทดลองในวันนี้นะคะเป็นการทดลองกระจกพิศวงค่ะเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีกระดาษสีขาวสีเทียนและก็กระจกตาตัวเล็กหนึ่งตัวนะคะเด็กๆได้รู้จักอุปกรณ์และเด็กๆก็เตรียมอุปกรณ์ตามที่คุณครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะเอ๊ะเอากระจกขึ้นมาเลยค่ะเอ๊ะ เด็กๆลองส่องดูนะคะว่าเด็กๆเห็นตัวเองในกระจกหรือเปล่าเดี๋ยวเด็กๆนับดูสิคะว่าเด็กๆเห็นเด็กกี่คน อ่านับเลยนะคะหนึ่ง สองใช่ไหมคะจะเห็นเด็กเพิ่มขึ้นเป็นสองคนใช่ไหมคะ วางกระจกและเด็กๆหยิบตุ๊กตาขึ้นมานะคะ เด็กๆเห็นตุ๊กตามีกี่ตัวคะนับนะคะ หนึ่ง สอง มีสองตัวใช่ไหมคะทำให้เรามีเพิ่มขึ้นเอ๊ะนี่เป็นกระจกหนึ่งบานใช่ไหมถ้าเกิดคุณครูหยงเพิ่มกระจกอีกบานหนึ่งให้เป็นสองบานขึ้นมาเด็กๆคิดว่าตุ๊กตาตัวนี้จะมีกี่ตัวเด็กๆคิดว่าจะมีสัตว์เพิ่มขึ้นกี่ตัวคะ อุ๊ย น้องพึ่งตอบมาแล้วค่ะน้องพึ่งบอกว่า ห้าตัว น้องวิบอกมาว่า สามตัวเงาะบอกมาว่า สี่ตัวเดี๋ยวเรามาทำการทดลองกระจกพิศวง ไปพร้อมๆกันนะคะว่าตุ๊กตานั้นจะเป็นตามที่เด็กๆคาดคะเนไว้หรือเปล่านะคะ เมื่อใช้กระจกสองบานนะคะเด็กๆลองสังเกตดูนะคะเด็กๆเห็นตุ๊กตาช้างกี่ตัวคะเด็กๆนับนะคะ หนึ่ง สอง สามกี่ตัวนะคะสามตัวเห็นไหมคะ ภาพเพิ่มมากขึ้นเอ๊ะใครตอบถูกนะ เด็กๆเห็นช้างสามตัวใช่ไหมคะเด็กๆลองสังเกตดูอีกดีๆนะคะหากคุณครูหยงขยับองศาของกระจกเข้ามาอีกนะคะ อ่าเด็กๆเห็น ช้างกี่ตัวคะ เด็กๆจะมองเห็นช้างเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะเด็กๆโอ้ดูสิคะเห็นช้างเยอะเลยมีกี่ตัวนะคะ นับค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โห ช้างเพิ่มขึ้นเป็นห้าตัวเลยไหนลองขยับอีกสิคะ ว่าเด็กๆจะเห็นสัตว์เป็นยังไง เป็นยังไงคะเด็กๆ เด็กๆเห็นเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ ว้าวกระจกนี้พิศวงจังเลยสามารถทำให้เรามองเห็นตุ๊กตาสัตว์เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้แล้วนะคะเด็กๆนำกระจกไปส่องกับตุ๊กตาแล้วเด็กๆก็ยังสามารถที่จะนำมาส่องกับภาพได้ให้เด็กๆนะคะทดลองวาดภาพนะคะเป็นภาพแบบนี้นะคะภาพหยดน้ำและเด็กๆมาลองดูว่าภาพหยดน้ำนี้จะเปลี่ยนเป็นภาพอะไรเอาละค่ะมาลองทดลองกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะวางภาพหยดน้ำนะคะไว้และเด็กๆก็นำกระจกนะคะมาวาง ตั้งฉากอ่าเด็กๆเห็นภาพหยดน้ำกี่ภาพนะคะ หนึ่งสองเป็นภาพเสมือนเลยใช่ไหมคะเป็นภาพหยดน้ำแต่หากเด็กๆนะคะวางมุมนะคะวางองศาของเขาที่ต่างกันภาพนั้นก็จะเปลี่ยนไปค่ะเด็กๆลองดูนะคะคุณครูหยงจะวางตั้งแบบนี้เด็กเห็นภาพเป็นหยดน้ำสองภาพพอเวลาคุณครูนะคะนำกระจกมาวางในองศาที่เท่ากันครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะวางครึ่งนะเด็กๆก็จะเห็นว่ามีหยดน้ำแค่หยดเดียวใช่ไหมคะเอาละหากคุณครูเลื่อนองศาออกไปเด็กๆค่อยๆเลื่อนนะ ค่อยๆเลื่อนเลื่อนเลื่อนออกมานะคะเลื่อนออกมาภาพเป็นยังไงคะเด็กๆเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปหัวใจเกิดเป็นรูปใหม่ขึ้นมา เป็นกระจกพิศวงเกิดขึ้นใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆไปลองทำดูนะคะจะเป็นภาพอะไรก็ได้นะคะเด็กๆ จากผลการทดลองที่เกิดขึ้นนะคะ
ที่เด็กๆมองเห็นภาพในกระจกได้นั้น เป็นเพราะว่ากระจกเป็นวัตถุที่สะท้อนแสงได้ เมื่อเรานำตุ๊กตาไปวางไว้หน้ากระจก จะเกิดการสะท้อนของแสงเกิดขึ้น เป็นภาพเหมือนจริงที่มีขนาดรูปร่างที่เหมือนกันทุกประการเลยค่ะ
และเมื่อเราวางกระจกสองบานขนานกันและวางในมุมองศาที่ต่างกันจะเกิดเห็นภาพสะท้อนกลับไปกลับมาของวัตถุทำให้เกิดเป็นภาพซ้อนและมองเห็นว่าภาพนั้นมีจำนวนเพิ่มมาก